หนูว่าหนูเข้าไปชวนเอ็กคุยดีกว่า
พี่ว่าอย่าเลยดีกว่าหนุ่ย เจ็บไหม พี่ขอโทษ พี่ว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่า X กำลังเครียดเรื่องที่คุณพ่อถูกส่งไปประจำการที่ภาคใต้อะ
แต่ว่าเราสองคนเนี่ยปล่อยให้เอ็กนั่งอยู่ตรงเนี้ย ชั่วโมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย
ชั่วโมงหนึ่ง แย่แล้ว
โอ้โหนี่พี่หนึ่งเพิ่งคิดได้เหรอเนี่ย
แม่บอกให้พี่หุงข้าวพี่ลืมเลยอ่ะเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงนะ
เอ้ยเดี๋ยว โอ้ โห รู้หรือยังนะว่ามันเจ็บขนาดไหน
โอเค
ไอ้หนึ่ง ทำอะไรของแกวะ อ้าวเอ็กซ์ มีของมาฝากหรือเปล่าเนี่ย อะไรวะ
X กำลังอารมณ์ไม่ดี
เดี๋ยวฉันเนี่ยจัดการให้ เฮ้ยเอ็กซ์อารมณ์ดีเลยดิวะร่าเริงหน่อยฮะ นี่พี่ว่านะเราเนี่ยมา dance กันดีกว่าเนี่ยโอปปักกังน้ำตายโอ้ โอ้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 
ก็บอกแล้วไงว่า X มันเครียด
ก็นี่ไงกำลังทำให้หายเครียดอยู่ X I love you
พี่เอกมานี่ พอเลยนะพี่เอก
น่าเนี่ย เธอเนี่ย กลัวพี่กับเอ็กซ์ จะ love กันใช่ไหมล่ะ อิจฉาดิ
ไอเอก พ่อ X เป็นทหาร เพิ่งถูกคำสั่งให้ประจำที่ภาคใต้
ทำไมแกเพิ่งบอกฉันวะ นี่ เมื่อกี้ฉันทำอะไรแย่ๆไปหรือเปล่าวะเนี่ย
แตกต่างหลากหลายดังลูกไม้ที่มาต่างกันก็ดอกผลนานาเผ่าพันธุ์ถึงแม้ต่างทุกๆดอกก็สวยดีต่างจิตต่างคนต่างเหตุผลทุกคนก็มีต่างเส้นทางใครก็อยากไปดีถึงแม้แปลกก็แค่ต่างแต่ทุกทางก็งดงาม
พี่หนึ่งว่าเราสองคนเนี่ยควรจะเข้าไปรับโทรศัพท์ไหม
ก็น่านะ
พี่หนึ่งเข้าไปรับดิ
เฮ้ย
เข้าไปรับโทรศัพท์เร็ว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 
โอเคโอเค คือ พี่ช่วยรับโทรศัพท์ให้ไหม
พ่อผมไม่ต้องรับ
แต่ว่าเสียงมัน
ปล่อยให้มันดังอย่างเงี้ยแหละครับ
โอเค โอเค เขาบอกให้ปล่อยให้มันเสียงมันดังแบบนี้แหละ แฟนเธอจัดการดิ
ไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้หรอก
โอ้ยอะไรกันเสียงโทรศัพท์เนี่ยดังมาถึงปัตตานีแล้ว
ไอ้เอ็กซ์ เบาๆดิ เขาไม่ยอมรับโทรศัพท์พ่อเขา
แต่ฉันกำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบกศน.อยู่ไม่รู้เรื่องเลย
แกอ่านหนังสือด้วยเหรอ
นิดหน่อยนะ ส่วนใหญ่เน้นหลับ นี่ จัดการให้ สวัสดีครับ เลิกโทรมาได้แล้วนะครับรำคาญ
เฮ้ย
ไม่ต้องตกใจนะเสียงผู้หญิงไม่ใช่พ่อ
สวัสดีครับ แม่ผม ผมไม่คุยกับพ่อหรอกครับ จนกว่าพ่อจะเปลี่ยนใจ
มันเปลี่ยนใจได้ด้วยเหรอ ทหารเวลาประจำการที่ไหนอ่ะมันเป็นคำสั่งไม่ใช่เหรอ
ไม่สน
แต่พ่อเธอเองก็ไม่ได้อยากจะไปเองนะ
ไม่สน
แต่มันรบกวนพวกฉันนี่
ไม่สน
อ้าว
อ้าว
โห
อ๋อพี่เอกคือว่า
นี่
โทรศัพท์เนี่ยมันก็เงียบแล้วพี่ขึ้นไปนอนเถอะ
อ่านหนังสือ
เอออ่านหนังสืออ่านหนังสือไปเร็วไป
นี่เอ็ก การที่นายจะให้พ่อนายขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาเนี่ยมันไม่ได้หรอกนะ
ทำไมอะครับ
หรือนายจะให้พ่อนายลาออก ตกงาน นายต้องการแบบนั้นเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
นี่ ดีเหมือนกันนะเอ็กก็สมมติว่าพ่อนายถามว่านี่เอ็กนายต้องการอะไรเหรอ นายจะได้มีเงื่อนไขตอบพ่อนายไง
เอ็กไม่นึกถึงวิธีนี้เลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่หนึ่ง
คือฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น
สวัสดีครับ
คือไม่มีอะไรครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ คือ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น
ผมโทรสั่งพิซซ่าครับพอดีผมหาทางออกได้แล้วรู้สึกหิว เอองั้นโทรหาพ่อเลยดีกว่าครับ
เฮ้ย ไม่ต้องไป
นี่พี่หนึ่ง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 หยุดเลยนะอย่าไปยุ่งสิปล่อยให้พ่อลูกเขาคุยกัน
ฮัลโหลครับพ่อผมหาทางออกให้พ่อได้แล้วครับคือพ่อลาออกจากงานเลยนะครับจะได้ไม่ต้องทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา
เป็นไงบ้างเอ็ก
พ่อด่าตั้งแต่คำว่าลาออกจากงานน่ะ บอกว่าจะตัดพ่อตัดลูกกันด้วย
พี่หนึ่งเนี่ยไปแนะนำวิธีอะไรกับเอ็กเขาก็ไม่รู้
โทรสั่งพิซซ่าก่อนไหมอ่ะ เผื่อจะหิว
ใช่ใช่เอ็ก กินอะไรก่อนนะ
ไม่อะ ไม่มีอารมณ์
เอ็ก นายคุยกับพ่อนายตรงๆจะดีกว่านะ ไม่ควรจะหนีปัญหาแบบนี้
ผมไม่ได้หนีปัญหาแค่ไม่เผชิญหน้าเท่านั้นเอง
คุย เอา สวัสดีครับคุณลุง ผมเป็นพี่ของเพื่อนของเอ็กซ์นะครับ ไม่ต้องเข้าใจก็ได้ครับ คือผมจะคุยกับคุณลุงเรื่องที่คุณลุงจะไปประจำ อ้าว
พี่หนึ่งพ่อเอกว่าไงบ้างอะ
ยุ่ง
อ้าว
คือ เขาบอกว่ายุ่ง
พ่อก็เป็นอย่างเงี้ยไม่เคยฟังอะไรหรอก
หยุดเลย
อะไรอะไร
คุ ณขับรถอะไรของคุณนะฮะปาดซ้ายปาดขวาอยู่นั่นแหละฉันเวียนหัวจะแย่อยู่แล้วอะ
ผมไม่ได้ปาดซ้ายปาดขวาแบบที่คุณพูดเลย
นี่แล้วที่ฉันนั่งมาในรถล่ะมันคืออะไร
ก็คือผมปาดขวาก่อนแล้วก็ถึงไปปาดซ้าย
ก็นั่นแหละ
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ไปด่าไอ้คนที่มันขับจี้ขึ้นมาแล้วมันมาปาดเราจี้ชิดกันมาขนาดนั้นมันจะชนกันได้นะจะบอกให้
โอเคไม่ได้เกี่ยวกับเรา ต่อ
พี่หนึ่งเลิกยุ่งกับผมสักทีไหมครับผมเครียด
เฮ้ย มีอะไรกันหรือเปล่าอ่ะ ฮะ
คืออย่างนี้ครับคุณแม่
โอ้ ลูกหนึ่งหุงข้าวยัง
มีอะไรเดี๋ยว ถามหนูวิแทนแล้วกันนะครับ
อ้าว คือว่า พ่อของเอ็ก เขาจะไปภาคใต้อะค่ะแม่
ก็ดีนะ
อ้าว
ดีมากเลยรู้ไหมลูกที่ทะเลภาคใต้นี่นะสวยสวยมีโอกาสนี่นะไปดำน้ำดูปะการังอย่างนี้เลย
โอ๊ย ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วค่ะแม่คือว่าพ่อของเอ็กเนี่ยเขา จะไปเป็นทหารที่ภาคใต้อะค่ะ
ชายแดน ตายแล้ว
เยี่ยม
โอ้
เยี่ยมมาก เป็นโอกาสที่เขาจะได้รับใช้ชาติ
นี่คุณมานี่เลยนี่ไปนี่มานี่
อะไร อะไรคุณเดี๋ยวอะไรคุณอะไร
มานี่มานี่มานี่ ค
ใจเย็นใจเย็นใจุเย็น
ณบอกฉันสิฮะว่ามันดียังไงฮะ
แล้วมันไม่ดียังไงฮะเกิดเป็นลูกผู้ชายชายชาติทหารมันจะมีอะไรดีไปกว่าได้ปกป้องรับใช้ผืนแผ่นดินไทยรับใช้ชาติไทย
คุณไม่เห็นข่าวภาคใต้เหรอฮะคุณไม่เห็นเลยเหรอว่ามันอันตรายแค่ไหนอะ
ก็จะไปเชื่ออะไรข่าวมันใส่สีตีข่าวทำให้ตื่นเต้นเรียกเรตติ้งเรียกคนดู
แล้วถ้าฉันให้คุณไป คุณไปไหม เห็นไหมคุณยังไม่กล้าเลยอ่ะ
ก็ข่าวมันทำให้ผมตื่นเต้นอ่ะ
มันอันตรายนะชีวิตคนทั้งชีวิตอะที่ต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วพ่อแม่
เขาเลือกที่จะอันตรายเขาพร้อมที่
เรียบร้อยแล้ว
ของเขาล่ะ
ทำแล้ว
ครับแม่
อ๋อ ดีแล้วลูก
โอ๊ย โวยวายอะไรกันอีกเนี่ยคนอย่างหนังสือ
การ์ตูน
เรียนครับจะสอบแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
ก็คุยเรื่อง X เหมือนเดิมนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ย
เอ็ก
เฮ้ย
มันนี่เลยเอ็กมันนี่เลย
เฮ้ย
นี่ว่าไงเอ็ก นี่วิทำไมเนี่ยฉันจะหาเอ็กไม่ได้หาเธอ
นี่พี่เอกอะเป็นคนลากหนูวีเข้ามาเองกับมือเลยนะ
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยลูกหนึ่งไปเลย
นี่เอส แกเนี่ยเลิกคร่ำครวญเรื่องพ่อของแกสักทีได้ไหม
พี่เอกเข้าข้างพ่อผมเหรอ
อุ้ยฉันไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นแหละฉันจะอ่านหนังสือ แกกลับไปคุยกับพ่อที่บ้านเถอะภาคใต้ไม่มีอะไรหรอกข่าวมันเวอร์
จริงเหรอพี่เอก
ไม่รู้พูดไปงั้นแหละให้มันสบายใจ
ผมไม่เชื่อหรอกครับ
โอ้ย
คนตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเป็นพ่อผมด้วยอ่ะ
เฮ้ย เออ คือ ก็ พ่อนายเป็นทหาร มันเป็นการทำตามหน้าที่
ทหารคนอื่นก็ได้ทำไมต้องเป็นพ่อผม
ก็พ่อนายเก่งไง เขาต้องการมือดี
ผมอยากได้พ่อห่วยๆไม่ต้องลงไปเข้าใจกันบ้างไหม
คุณ เอายังไงดีอะ
เอาไงดี
เอาไงดีไอ้วิ
เอาไงดีอะพี่เอก
เอาไงดีอะครับป้า
ไม่รู้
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 ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
อ้าว นี่ฉันเป็นคนถามคุณนะ
เอาอย่างนี้ไหมครับ ให้ พ่อลูกเขาโทรคุยกัน
ให้พ่อลูกเขาโทรคุยกัน
ฉันได้ยินหมดละ
ฉันได้ยินหมด
คือพ่อครับคุณพ่อ สวัสดีครับ ผมเป็นพี่ชายของเพื่อนของเอ็กซ์นะครับ คือ คุณแม่ของผมเขามีอะไรอยากจะคุยกับคุณลุงนะครับ
สวัสดีค่ะ คือดิฉันดวงตานะคะ คือเป็นแม่ของพี่ชายของเพื่อนของเพื่อนของลูกชายคุณอีกทีอะค่ะ อ๋อ <laughs> ข้างๆไปแล้วกันนะคะ คือเอาอย่างนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะ คือเรื่องที่คุณจะไปประจำการที่ภาคใต้เนี่ยนะคะ คือ อ้าว
เขาว่าไง
ยุ่ง
คือ เขาบอกว่ายุ่งนะครับผมโดนมาแล้ว
ฉันว่าคุณเนี่ยลองคุยกันกับลูกชายดูก่อนไหมคะ
ไม่คุยครับ ถ้าพ่อผมยังยืนยันว่าจะไปประจำการที่ภาคใต้ ผมจะอยู่ที่นี่ตลอดชีวิต
ไม่คิดจะถามพวกเราก่อนเลยเหรอ
เอ็กไม่คุยกับพ่อหน่อยเหรอ
ไม่ครับ
ถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวหนูวิคุยให้ค่ะแม่
เอ้ยคือ
ก็บอกพ่อเอ็กซ์ไปดิว่าถ้าคุณพ่อยังจะไปนะ เอ็กซ์จะขู่ฆ่าตัวตาย
ผมไม่เคยคิดวิธีนี้เลยครับขอบคุณมากเลยนะครับพี่หนึ่ง ถ้าพ่อผมยังไปแล้วก็ ผมจะฆ่าตัวตายให้ดู
เฮ้ย
ลูกหนึ่ง โอ้โหพี่หนึ่งก็พูดอะไรนี่ไม่ได้คิดเลย
โอ้ยโถ่โว้ยแย่แน่ๆเลย
เอ็กซ์เหรอ
คืนนี้จะได้อ่านหนังสือไหมเนี่ย
ไปดูนู่น เฮ้ยอุ้ย
บอกพ่อเลยครับถ้ายังยืนยันคำเดิม ผมจะแทงตัวตาย
คือ พอเหอะ
ไม่
คือ มีดนั่นน่ะมันเป็นมีดของเล่นแทงไปมันก็ไม่ตายหรอก
งั้น
โอ๊ยเอ็ก
ผมจะกินยาฆ่าตัวตาย
เอ็ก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 
ไม่
ก็มันเป็นยาบำรุงอ่ะกินไปก็มีแต่จะแข็งแรงขึ้น
งั้น ผมจะไปกระโดดลงมาครับ
เอ็กพอเหอะ คือ ใจเย็นนะคือว่า ถ้าเอ็กเป็นอะไรไปแล้วหนูจะอยู่ได้ยังไงอะ คือว่า หนูมีกลัวผีอะ
ก็จะซึ้ง
ไม่ใช่แบบนั้นคือ หนุ่ยก็ไม่ได้อยากให้เอ็กเป็นอะไรเลยนะใจเย็นๆนะ
ปล่อยไปเถอะยาวิอยากไปโดดที่ไหนก็ปล่อยให้มันโดดไปเลย
เอ้ย
ถ้ามันกล้า แกนะมันขี้ขลาด พ่อแกเขาก้าวแกเยอะ กล้าที่จะเสี่ยงตายเพื่อชาติ ลูกเหรอ โดดตึกตาย ห่วยมาก ฉันจะบอกอะไรให้นะ มันไม่มีทหารคนไหนหรอกที่อยากจะเจ็บอยากจะตาย หรืออยากไปอยู่ท่ามกลางระเบิดอ่ะมันไม่มีหรอก แต่ว่าทหารเนี่ยทำเพื่อชาติทำเพื่อแผ่นดิน แล้วถ้าทหารไม่ฟังคำสั่งเนี่ย แล้วใครมันจะไป ให้พ่อฉันไปไหมล่ะ
มันถึงพ่อมันจนได้
นี่ แล้วถ้าพ่อแกเขาไม่ไปเนี่ยแล้วไง แกจะภูมิใจเหรอ จะได้ไปพูดกับใครต่อใครเขาได้เหรอ เพราะพ่อฉันไม่ไปเว้ย พ่อฉันกลัวตายพ่อฉันเลยหนีมาคิดงั้นเหรอ นี่แทนที่แกนะ จะมามัวตีโพยตีพายเนี่ย แกช่วยเข้าใจพ่อแกเถอะ ว่าพ่อแกเนี่ย เขากล้าหาญขนาดไหนเขาเสียสละขนาดไหน ถ้าแกไม่เข้าใจนะ อย่าไปตายที่ไหนก็ไปเลยเชิญเลย
พ่อเป็นคนดีแล้วทำไมต้องไปด้วย
เพราะเป็นคนดีอ่ะถึงต้องลงไปแก้ปัญหา ถ้าเอาคนไม่ดีลงไปนี่ดิมีปัญหากับชาวบ้านปัญหาก็จะยิ่งหนักขึ้น
แล้วไม่คิดถึงผมเหรอ ถ้าพ่อผมเป็นอะไรไป
ต้องขอบคุณเอ็กนะ แล้วพวกเราอ่ะก็ต้องขอบคุณพ่อของเอ็กด้วย
พวกเราทำได้อย่างดีก็คือเป็นกำลังใจให้ ก็หวังว่าพวกที่มีหน้าที่รับผิดชอบอ่ะเขาจะตั้งใจทำงานอย่างดี นะแก้ปัญหาแล้วมีความรับผิดชอบอย่างพวกรมตหรือใครๆก็
พ่อครับพอเถอะครับ
พอแล้ว
คือจริงๆแล้วปัญหามันก็เยอะแยะนะ
อืม
มันก็อาจจะใช้เวลาแก้เป็นปี2 ปี หรืออาจจะ3 ปี หรือ4 ปี หรืออาจจะ5 ปี
อืมพอ เยอะยาว
ก็ คิดว่าน่าจะคงแก้ได้สักวันนะครับผมก็หวังว่าอย่างนั้น
ตอนนี้คือผมไปนอน
อืม
ไป
นอนอีกแล้ว
อ่านหนังสือได้แล้วใช่ไหมครับ
เธอรู้ไหมทุกคราวที่ฉันร้อนใจเมื่อใด ที่ต้องการ ร่มเงา เธอเปรียบดังลมพัดแผ่วเบา ให้ใจ เรา ผ่อนคลาย วันที่
เธอลูกหนึ่ง
ครับ
เอ็กเขาว่าไงบ้างอะ
ก็คงจะกลับไปคุยยาวเลยแหละครับ
อืม
แต่จะว่าไปอ่ะก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับ
อืม
ถ้าคุณพ่อต้องไปในที่อันตรายเหมือนพ่อของเอ็กซ์ผมเองยังคิดไม่ออกเหมือนกันเลยว่าผมจะรู้สึกยังไงอ่ะ
อืม แต่เมื่อเย็นน่ะ เอกเขาพูดดีมากเลยนะ
มันคิดเองซะที่ไหนล่ะครับ
ฮะ
คือมันชอบดูหนังสงคราม และในหนังสงครามนะครับมันก็ชอบมีคำพูดเท่ๆแบบเนี้ยมันก็เลยจำมาพูดบ้าง
โอ้ย นึกว่าเท่ แหมจริง
แม่ครับ
หืม
แล้วเมื่อไหร่ประเทศของเราจะกลับมาเป็นเหมือนเมื่อก่อนล่ะครับ
สักวันนะลูก เราอะต้องมีความหวัง
โอ้โหไปโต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 ครับ
อืม
โอ้โหเราก็ตกใจครับ
เดี๋ยว ข้าวหุงยัง
ข้าว
หืม
คือ ผมลืมครับ
อืม อืม
คำถามท้ายละคร พ่อของเอ็กซ์จะถูกส่งไปประจำการที่ใด 1 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ 2 ปราสาทพระวิหาร ผู้ที่ตอบถูก 5 ท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งคำตอบได้ที่ sitcom@thaipbs.or.th ประกาศผู้ได้รับของที่ระลึกทาง Facebook ซิทคอมลูกไม้